สวัสดีครับ สวัสดีชาวขอบสนาม gg กันด้วยนะครับ วันนี้ผมก็จะมาแนะนำวิธีการเปลี่ยนแผนนะครับสำหรับหลายๆคนนะครับยังไม่รู้นะครับว่าเปลี่ยนแผนอย่างไร ก็ อันดับแรกเลยนะครับให้เรานะครับเลือกตัวผู้เล่นให้ครบทุกตำแหน่งนะครับในระบบ สี่ สี่ สอง ก่อนนะครับสำหรับใครนะครับที่อยากได้กองหลัง ห้า คนนะครับให้ลบกองกลางไปก่อนนะครับหนึ่งคนนะครับนะครับลบกองกลางไปก่อนนะครับ พอลบกองกลางไปหนึ่งคนแล้วนะครับ ก็จะเป็นช่องว่างนะครับ ให้เรา จิ้มไปที่ช่องว่างนะครับ แล้วก็เข้ามาจะเป็นหน้านี้นะครับ ตรงที่ผมขีดเส้นไว้นะครับ สีแดงๆนะครับ position นะครับ เรากดเข้ามานะครับ เปลี่ยนจากกองกลางนะครับ กองกลางจะเป็น midfield นะครับ กองหลังจะเป็น defender นะครับ ให้เราเลือกมาที่ defender นะครับ โอเค พอเราเลือกมาแล้วนะครับ ให้เราเลือกไปที่ตัวผู้เล่นที่เราต้องการจะเลือกได้เลยนะครับ สมมติผมเลือกชีเวลนะ ผมก็จะเลือกชีเวล เห็นไหมครับ ผมก็จะได้กองหลัง ห้า คนแล้วครับ กองกลางก็จะมี สาม คนนะครับ แล้วอย่างนี้ผมอยากได้กองกลาง สี่ คนนะครับ ผมจะใช้หน้าเป้าแค่ตัวเดียวนะครับ ผมก็จะมาลบกองหน้าก่อน หนึ่ง คนนะครับ ลบแม็กโกดิกออกไปเลยนะครับ แล้วก็ว่างนะครับ เราก็กดเข้ามาครับ เหมือนเดิมนะครับ position เหมือนเดิมนะครับ ให้เราเลือกนะครับ เอ่อ midfield นะครับ เป็นกองกลางนะครับ ผมเอาซอนก่อนนะกัน นี่เห็นไหมครับ ผมก็ได้กองหลัง ห้า คนนะครับ กองกลาง สี่ คน แล้วก็จะมีหน้าเป้าคนเดียวนะครับ เดี๋ยวผมจะกดกลับไปเป็น สี่ สี่ สอง ก่อนนะครับ อ่ะ ทีนี้ผมอยากได้นะครับ กองหน้า สาม คนนะครับ ผมก็ต้องลบกองกลางไปก่อนนะครับ ลบกองกลางไปนะครับ แล้วก็มากดเหมือนเดิมนะครับ แต่เพิ่มกองหน้าครับ เป็น forward นะครับ โอเค เอาเฮลิเคนนะครับ นี่ครับ ผมก็จะได้ สี่ สาม สาม นะครับ ถ้าผมอยากได้เป็น สาม สี่ สาม ก็ได้นะครับ ผมก็ต้องลบกองหลังไว้ก่อน หนึ่ง คนนะครับ เข้าไปกดเหมือนเดิมเลยนะครับ กองกลางก็จะเป็น มิดฟิลด์นะครับ อ่ะ ซาร่าแล้วกันนี่ครับ ผมก็จะได้ สาม สี่ สาม นะครับ ครับ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ ก็ฝากกดติดตามผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจ ทำคลิปต่อๆไปนะครับ สวัสดีครับ